สวรรค์ไม่ใช่รางวัลที่ได้มาเพราะเราแค่หวัง แต่ได้มาเพราะว่าเราหวังแล้วก็เราลงมือทำด้วย ถ้าเรารู้ตัวตลอดเวลา ว่าชัยฏอนมันไม่ใช่เรื่องเล่าของเด็กๆ ไม่ใช่นิทาน แต่มันคือศัตรูที่แท้จริง และอัลลอฮ์ได้เตือนเราอย่างชัดเจนนะ อยู่ในซูเราะห์ฟาติรอายะที่หก พระองค์ดำรัสว่าแท้จริงแล้วชัยฏอนคือศัตรูของพวกเจ้า ดังนั้นจงถือว่ามันเป็นศัตรู มันจะไม่หยุด มันจะไม่หยุดความพยายามในการที่จะทำให้พวกเราเนี่ยหลงทาง ไม่ว่าจะด้วยการยั่วยวนทำให้เราทำความผิดบาป หรือให้เราเนี่ยใช้ชีวิตอย่างประมาท หรือแม้แต่การทำให้เรารู้สึกท้อแท้สิ้นหวังในความเมตตาของอัลลอฮ์เหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นผลงานการกระซิบของชัยฏอนนะครับ หน้าที่ของเราเมื่อเรารู้ว่านี่คือศัตรู เรารู้ว่ามันใช้วิธีการกระซิบกระซาบ สิ่งที่เราต้องทำคือต้องระวัง แล้วก็ยึดมั่นในศาสนา ผมพูดได้เลยว่าพวกเราเองอ่ะเคยคล้อยตามชัยฏอนกันมาแล้วแทบทั้งนั้นแหละ แต่เมื่อเราได้เกิดการตื่นรู้หรือการได้รับฮิดายะห์จากอัลลอฮ์เราก็พยายามเปลี่ยน เราพยายามที่จะฝืนต่อการกระซิบของชัยฏอน จนบางครั้งมันกลายเป็นนิสัยกลายเป็นนับสู่ของเรา เราจึงใช้เสียงเตือนจากอัลกุรอานให้มันดังกว่าเสียงกระซิบจากชัยฏอน เพราะมันแค่กระซิบแค่นั้นเอง ดังนั้นเนี่ยสวรรค์ไม่ใช่รางวัลที่ได้มาเพราะเราแค่หวัง แต่ได้มาเพราะว่าเราหวังแล้วก็เราลงมือทำด้วย